หมายที่จับใจความไม่ได้ฉบับนี้นี่แหละครับ
คือดูเบื้องต้นไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอแปลความหมาย
มันแปลก
แปลไม่ออกเลยงง
เขาใช้สารหรือว่าไปโดนตัวไหนมาอะไรยังไงไหมอ่ะ
ต้องรอชันสูตรก่อนด้วยฮะ
นั่นน่ะสิ ฮะ
แต่ว่าน่าสยองจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกฎหมายตัวที่ประชาชนคนไทยควรจะได้รับทราบนะคะคุณผู้ชมกับประเด็นของกฎหมายฟ้องปิดปากที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะคือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จะส่งผลต่อการดำเนินงานด้านการตรวจสอบการทุจริตได้ยังไงบ้างนะคะวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านติดตามรายละเอียดในสกู๊ปพิเศษนี้พร้อมกันค่ะ
อยากจะเรียนให้ทางพี่น้องประชาชนได้ทราบว่ากฎหมายฉบับนี้มีผลใช้บังคับไปแล้วตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับคือในภาพรวมต้องเรียนว่ามีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็ประชาชนตื่นตัวมาก เหตุผลของการบังคับใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับต้องเรียนย้อนกลับไปถึงรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ที่ บัญญัติให้เนี่ยทางรัฐเนี่ยต้องจัดให้มีมาตรการคุ้มครองผู้ที่ชี้ช่องแจ้งเบาะแสจึงส่งผลให้กระบวนการที่เราจะคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูลกับคณะกรรมการปปช.โดยเฉพาะผู้ให้ถ้อยคำที่มาเป็นพยานกับปปช.เนี่ย ยังขาดกลไกหรือมาตรการในเรื่องของการป้องกันการฟ้องปิดปากซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากในทั่วโลกเนี่ย หรือในต่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขามีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มาให้ถ้อยคำแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสหรือส่งพยานหลักฐานหรือแสดงความคิดเห็นในคดีที่อยู่ในอำนาจของปปช.บุคคลดังกล่าวถ้าจะได้รับความคุ้มครองจะต้องเป็นผู้ที่กระทำการโดยสุจริตเท่านั้นนะครับต้องเรียนว่าถือเป็นกฎหมายฉบับแรกของเอเชียอะไรก็ได้ที่บัญญัติในเรื่องนี้ของไทยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา สร้างกลไกขึ้นมาโดยผลจากตัวรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ครับ คดีทุจริตคอร์รัปชันในทุกๆคดีต้องเรียนว่าค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากพอสมควรในการดำเนินการในแต่ละเรื่องเนี่ยเราใช้ระยะเวลาไม่น้อยในการดำเนินการ โดยเฉพาะในการที่เราจะ ได้มาซึ่งพยานหลักฐานโดยเฉพาะพยานบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องในคดีจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับตัวผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าใกล้ชิดกับเหตุการณ์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ย บุคคลที่จะเข้ามาเป็นพยานไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐก็ดีหรือว่าประชาชนเองก็ดีที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะไม่เกิดความเชื่อมั่นถ้าหากว่าเกิดผลกระทบในการที่เขาถูกแจ้งความร้องทุกข์ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี แล้วก็ถูกดำเนินการทางวินัยไม่ว่าจะเป็นทางอาญาทางแพ่งหรือทางวินัยก็ดีเนี่ย อันนี้จะเป็นการทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่มาเป็นพยานกับปปช.ครับ เดิมเลยเนี่ยก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ปปช.ก็มีความพยายามที่จะให้ความคุ้มครองช่วยเหลือกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเคสของทางจังหวัดสมุทรปราการที่พยานในคดีของปปช.เราเนี่ย ถูกแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้วก็ เรื่องส่งไปที่พนักงานอัยการแล้วก็มีการฟ้องคดีอย่างศาลจนศาลประทับฟ้องไว้พิจารณาผู้เสียหายที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีของปปช.เนี่ยไปฟ้องพยานซึ่งมาให้การกับปปช.เนี่ยทำให้พยานพวกนี้นะครับตกเป็นจำเลยในคดีอาญาและต้องได้รับความเดือดร้อนหวาดกลัวต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขึ้นศาลอะไรจิปาถะพวกนี้นะครับซึ่งมันเดิมไม่มีกฎหมายเลยโดยเฉพาะในบางคดีที่มีคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนสูงทำให้พยานเกิดความหวาดกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเอาช่องทางในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมาปิดปากพยานหรือว่ากลั่นแกล้งพยานได้ เวลาเรามีกฎหมายฉบับนี้มาเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพยานได้เป็นอย่างดีถ้าเขากระทำโดยสุจริตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปปช.พยายามทำเนี่ยคือทำให้กฎหมายฉบับนี้มีการบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปครับ เราทำกฎหมายฉบับนี้ไปเราคำนึงถึงผลกระทบอย่างรอบด้านเราเสนอร่างเป็นร่างกฎหมายกลางไปแต่ว่าทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยท่านได้ตรวจพิจารณามาเนี่ยก็เสนอมาเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบปปช.อย่างที่มีผลใช้บังคับอยู่เนี่ยนะครับ ในชั้นกรรมาธิการของสภาเนี่ยก็มีถกเถียงกันว่ากฎหมายเนี่ยมันจะมีผลบังคับอย่างไรซึ่งเราก็คิดหรือตระหนักอยู่แล้วว่าการบังคับใช้กฎหมายจะต้องเป็นไปอย่างรัดกุมแล้วก็มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะทำให้มติหรือข้อมูลที่ปปช.ส่งให้ยังหน่วยงานที่เราคุ้มครองพยานเนี่ยหรือว่าผู้ให้ถ้อยคำให้ข้อมูลหรือเบาะแสเนี่ยเป็นธรรมหรือที่เรียกว่าสร้างดุลยภาพให้กับสังคมได้อย่างแท้จริงแล้วก็จะต้องเป็นการคุ้มครองตัวพยานในขณะเดียวกันก็จะต้องไม่ไปกระทบสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่เราต้องคุ้มครองเช่นเดียวกันด้วยเรียนท่านเลยนะครับว่าตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลใช้บังคับหรือก่อนมีกฎหมายมีผลใช้บังคับเนี่ยเราพยายามผลักดันหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับพยานในเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากแต่ณวันนี้เรามีกฎหมายมาใช้บังคับแล้วเรามีระเบียบเรามีกองทุนที่จะเข้าไปช่วยเหลือในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชนหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้อย่างแท้จริงว่า เมื่อท่านได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการที่เข้ามาเป็นผู้ให้ถ้อยคำส่งพยานหลักฐานหรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของปปช.ก็ดีเนี่ยถ้าหากท่านได้รับผลกระทบจากการถูกดำเนินคดีอาญาถูกดำเนินคดีแพ่งหรือถูกดำเนินการทางวินัย โดยไม่เป็นธรรมถ้าการกระทำของท่านเป็นการกระทำโดยสุจริตแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าปปช.จะให้ความคุ้มครองช่วยเหลือสามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายที่สนับสนุนในการดำเนินการได้อย่างเพียงพอครับ
กฎหมายนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะ
ครับพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปจังหวัดชลบุรีมีแต่เรื่องและบางครั้งบางทีมันเกินเบอร์คือหนุ่มชลบุรีมีปัญหาชีวิตคิดสั้นผูกคอจะฆ่าตัวตายไม่ตายสถานีต่อไปวิ่งไปบนถนนให้รถชนสมใจ
เขาวิ่งมาข้ามมาเนี่ยครับ
วิ่ง
ตัดหน้าผมนะ
อ๋อวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ตั้งแต่ที่เราเจอกันเธอก็อยู่เคียงข้างผมตลอดมา
It must be one only you only one อยู่เคียงข้างกันตลอดกาลให้นานๆ
เลือกหลอด LED B1 อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ
รู้ไหมกรดไหลย้อนมีอาการแบบไหน อาหารไม่ย่อย แสบร้อนกลางอก กรดเกิน เรอเปรี้ยว ต้องกาวิสคอน สูตร Dual Action ทั้งลดกรดและสร้างแพรเจล ป้องกันกรดไหลย้อนออกฤทธิ์นาน 4 ชั่วโมง ด้วย 7 คุณสมบัติ จากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
คู่ซีของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ไม่สบายปะเนี่ยตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆอีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99% ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
ไม่ว่า joy แบบไหน ลูก joy การเต้น พ่อ joy กับเพื่อนอาม่าจอยโยคะ ต่าง gen ต่างจอย แต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เลย 30 ปีเลยจอยได้ทุก gen เลย
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ High QUHT DHA สูงขึ้น GOS LC4 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้
เช้า บ่าย เย็น หรือดึก คลายหิวด้วย เจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ ร้อนร้อน ว้าจนตา
มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
เทพไทย
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ เอนฟาโกรเจนเทลแคร์สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่เอนฟาโกรเจนเทลแคร์
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูกคลอเฟนิลามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
22 นาทีค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราดูแต่ภาพเห็นใจนะคะ เห็นใจคนเสียชีวิตด้วยนะใช่แต่เห็นใจคนที่เขาอยู่บนท้องถนนด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่คนตายตั้งใจเอาตัวเองมาบนท้องถนนแล้วก็เลือกรถคันที่อยู่เลนขวาค่ะ
อืม
โห คันเดียวโดดๆเลย
โอ้
ตั้งใจวิ่งมาเลยเห็นมาแล้วแต่ไกลแล้วพอวิ่งมาเสร็จปั๊บจังหวะนี้ก็กลับไปในพื้นที่ชลบุรีอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
มีแต่เรื่องเหรอฮะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นเรื่องที่ดีค่ะอยากจะให้บรรจุศาสตร์นี้ลงไปให้กับตำรวจทุกที่ทุกสน.สภ.กันไปเลยเพราะว่านอกเหนือจากจะท่องกฎหมายได้นอกเหนือจากจะมียุทธวิธีเอาไม้งามไปสยบคน
อืม
ช่วยเพิ่มเรื่องของการท่องคาถาเข้าไปอีกหน่อยค่ะ